ก่อนอื่นเลยนะผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะที่หายไปเกือบสองสัปดาห์นะครับเพราะว่าผมติดเรียนแล้วก็ติดงานมากนะครับช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ จริงๆก็ไม่อยากให้มันนานเท่านี้นะแต่เพราะว่าผลโหวตนะครับอยากให้ผมทำคลิปแบบละเอียดละเอียดนะครับครั้งนี้ผมก็เลยจัดเต็มเลยนะครับแบบว่า เนื้อหามันจะสั้นนะครับแต่ว่ามันจะใส่รายละเอียดลงไปเยอะมากนะครับเพราะถ้าทุกคนดูคลิปจบแล้วรู้สึกว่าเนื้อเรื่องไม่เดินก็นั่นแหละครับก็คือเนื้อเรื่องมันสั้นนะครับแต่ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนคลิปนี้นะผมจะแบ่งบทเจ็ดเป็นสอง part นะครับก็คือ เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสอง นะครับก็คืออ่าคลิปนี้นะครับมันยังไม่จบบทเจ็ดนะครับจะมีอีกคลิปนะครับเป็นของบทเจ็ดนะครับก็บทเจ็ดจะมีสองคลิปนะครับผมจะทำแยกตอนแรกกับตอนหลังไว้นะเพราะว่ามันยาวนะครับ เปิดบทที่เจ็ดของเล่มที่เก้า part ที่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับภาคเรียนที่สองนะครับก็เหลือเพียงแค่สองวันแล้วและวันนี้นะครับก็เป็นวันที่จะต้องสอบ ตอนนี้นะครับก็มีความเสี่ยงมากเพราะว่าหนึ่งร้อยข้อนะครับใครจะเลือกทำข้อไหนก็ได้ห้าข้อนั้นมันไม่ง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่เก่งด้านวิชาการสำหรับใครที่อยากดูเงื่อนไขการสอบเพิ่มเติมนะครับแนะนำให้ไปดูคลิปเก่านะครับผมเคยทำไว้แล้วถึงแม้ห้องของอายาโนะโคจิจะมีการติวข้อสอบมาแล้วก็ตามนะครับแต่เพราะว่าเรื่องเวลานะครับจะทำให้การเลือกโจทย์ที่ตัวเองจะทำนั้นยากนะครับและการที่จะทำความเข้าใจโจทย์ทั้งร้อยข้ออีกนะครับ และตอนนี้นะครับก็เหลืออีกแค่ห้านาทีก่อนเข้าห้องสอบ ทุกคนรอด้วยความกดดันครับยกเว้นโคเอนจิซึ่งโฮริคิตะก็ถามล่วงหน้าแล้วนะครับว่าโคเอนจิจะทำข้อสอบอย่างจริงจังไหมซึ่งโคเอนจิก็ไม่ตอบนะครับ ซึ่งโฮริคิตะก็คิดนะครับว่าแผนทั้งหมดจะมาพังเพราะโคเอนจิไม่ได้เลยยื่นข้อเสนอให้โคเอนจินะครับว่าให้เข้าไปทำข้อสอบเป็นคนสุดท้ายโดยที่ถึงตอนนั้นข้อสอบจะเหลือแค่สองข้อจากทั้งหมดร้อยข้อและโคเอนจินะครับมีความสามารถทางวิชาการระดับ B ต่อให้ตอบไม่ถูกสองข้อก็เสียแค่สี่คะแนนนะครับซึ่งโคเอนจิก็ตอบรับนะครับถ้าชนะจะบวกแต้มห้องห้าสิบแต้มและตอนนี้อาจารย์ชบาชิระก็มานะครับแล้วก็ตัดมาตอนที่สอบเสร็จนะครับจะประกาศคะแนนในวันพรุ่งนี้ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกเรียนแล้วนะครับและหลังจากจบวันพรุ่งนี้ก็จะปิดภาคเรียนแล้วและระหว่างที่พระเอกกำลังคิดอยู่นะครับเคก็เดินเข้ามาทักแล้วก็บอกว่า ฉันเองก็ควรจะให้อภัยได้แล้วแต่โฮริคิตะก็เดินมาหาอายาโนะโคจินะครับแล้วก็บอกว่าขอเวลาหน่อยได้หรือเปล่าซึ่งตรงนี้เคน่าจะเป็นคนพูดนะครับผมไม่แน่ใจก็ก็น่าจะเคแหละครับเคก็บอกว่าโทษทีนะโฮริคิตะซังเอาไว้วันหลังไม่ได้เหรอซึ่งโฮริคิตะซังก็ตอบนะครับว่าก็อยากทำแบบนั้นแหละแต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับสภานักเรียนรองประธานไม่สิอดีตรองประธานเรียกไปเจอ บอกว่าให้ไปรวมตัวเดี๋ยวนี้เลยโฮริคิตะพูดนะครับ ซึ่งโคชิดะก็ยืนยิ้มอยู่ด้านหลังนะครับอายาโนะโคจิก็ขอโทษเคนะครับแล้วก็บอกว่าติดต่อมาได้ทุกเมื่อเลยแล้วอายาโนะโคจิก็ไปนะครับ ซึ่งพอกลุ่มของอายาโนะโคจิมาถึงหน้าห้องสภานักเรียนครับก็พบนักเรียนอีกสองคนอยู่หน้าห้องนะครับอยู่ปีหนึ่งทั้งสองเลยนะครับชื่ออางะห้อง เอ และนานาเสะนะครับ ซึ่งเกินความคาดหมายของอายาโนะโคจิไปนะครับ แล้วก็เหมือนว่านานาเสะนะครับจะกระตือรือร้นในการทำงานสภานักเรียนมากเกินไปนะครับถึงขั้นซื้อสมุดมาจดเลยนะครับเพราะว่าได้ยินว่างานของเลขานุกรนะครับคือการจดบันทึกซึ่งโฮริคิตะก็บอกนะครับว่ามีสมุดจดบันทึกให้อยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อ ซึ่งนานาเสะก็พูดว่างั้นเหรอคะเปิดซื้อมาซะแล้วโฮริคิตะก็บอกนะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโฮริคิตะจะเบิกค่าสมุดให้ พอทุกคนเข้าไปนะครับก็ไปเจอกับนางโมะและคิริยามะอยู่นะครับซึ่งตอนนี้นางโมะก็ยืนอยู่นะครับไม่ได้นั่งเก้าอี้ประธานสภาอีกต่อไปแล้ว ซึ่งนางโมะนะครับก็บอกว่าให้โฮริคิตะรีบมานั่งที่ประธานสภาได้แล้ว ซึ่งโฮริคิตะก็เดินไปอย่างสุภาพนะครับแล้วก็ไปนั่งตรงที่ประธานสภานักเรียนนั่ง และทุกคนนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าจะให้คุชิดะเป็นรองประธานนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีบางคนที่เริ่มบ่นเกี่ยวกับรุ่นพี่คิริอินนะครับที่มาช้าซึ่งไม่นานนักรุ่นพี่คิริอินก็มานะครับ โฮริคิตะนะครับก็ได้เชิญชวนให้รุ่นพี่คิริอินนั่งลงก่อนนะครับแต่รุ่นพี่คิริอินก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่ต้องหรอกฉันจะยืนพูด ซึ่งต่อจากนี้นะครับจะเป็นการคุยกันครับซึ่งผมจะพยายามเล่ารายละเอียดลงไปทั้งหมดนะครับแบบสรุปให้น้อยที่สุดนะครับ ซึ่งโฮริคิตะก็มีคำถามที่จะถามรุ่นพี่คิริอินนะครับรุ่นพี่คิริอินก็บอกว่าถามไม่ได้ทุกเรื่องซึ่งเรื่องที่โฮริคิตะจะถามครับก็คือเรื่องที่ว่าโฮริคิตะนะครับได้ยินมาว่ารุ่นพี่คิริอินนะครับจะยื่นคำร้องเรียนต่อสภานักเรียนขอทราบเนื้อหาได้ไหมคะ ซึ่งโฮริคิตะก็พยายามพูดนะครับโดยที่รักษาท่าทีว่าเธอยังไม่รู้ข้อมูลใดๆซึ่งรุ่นพี่คิริอินครับก็เอียงคอแล้วก็ถามว่าร้องเรียนงั้นเหรอ ซึ่งคิริยามะก็บอกว่าคิริอินมาก็ช้ายังจะมายื้ออีกรีบพูดมาเลยอย่าให้เสียเวลาเปล่า ซึ่งคิริอินก็บอกว่าใจร้อนซะจริงและคิริอินครับก็เริ่มอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่รุ่นพี่คิริอินซื้อของหลังเลิกเรียนมีนักเรียนปีสามห้องดีชื่อยามานากะพยายามใส่ร้ายคิริอินว่าขโมยของซึ่งยามานากะมีการหย่อนสินค้าลงไปในกระเป๋าของคิริอินด้วยนะครับ ซึ่งคิริอินก็ไหวตัวทันและหยุดไว้ได้เรื่องจึงจบลงแบบที่รุ่นพี่คิริอินไม่มีความผิดฐานะลักขโมย ซึ่งรุ่นพี่คิริอินก็บอกว่ายังไงตัวฉันก็ไม่เชื่อว่ายามานากะจะลงมือด้วยความแค้นส่วนตัวและรุ่นพี่คิริอินครับก็มองไปที่รุ่นพี่นางโมะพอคิริอินถามความจริงกับยามานากะไปมานะครับยามานากะก็ยอมรับว่ามีบุคคลคนหนึ่งสั่งมาซึ่งในห้องสภาตอนนี้ก็มีคนถามนะครับซึ่งโฮริคิตะก็น่าจะเป็นคนถามนะครับว่าบุคคลคนนั้นคือใครคะซึ่งรุ่นพี่คิริอินนะครับก็ได้บอกว่าอดีตประธานสภานักเรียนนางโมะมิยาบิที่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ พวกเด็กนักเรียนปีหนึ่งที่เพิ่งรู้เรื่องนี้เป็นครั้งแรกก็รีบหันไปมองนางโมะทันทีคดีต่างๆเกิดขึ้นโดยมีรุ่นพี่คิริอินฟุกะเป็นศูนย์กลางซึ่งโฮริคิตะก็ถามนางโมะนะครับว่ามีอะไรจะแย้งไหม ซึ่งนางโมะก็บอกนะครับว่ามีสิเพราะตัวนางโมะเองไม่เคยสั่งยามานากะให้ทำเรื่องแบบนั้นซึ่งสาเหตุที่คิริอินคิดว่านางโมะทำแบบนี้ก็เพราะว่านางโมะอยากจะตัดสินแพ้ชนะกับคิริอินมาโดยตลอดครับแต่คิริอินไม่เคยคิดที่จะสู้ด้วยเลยตลอดสามปีที่ผ่านมา ซึ่งนางโมะน่าจะแค้นเรื่องนั้นนะครับคิริอินพูด ตอนนี้นะครับทั้งคู่ก็ต่างไม่ยอมกันและกันนะครับทำให้โฮริคิตะถามรุ่นพี่คิริยามะนะครับที่ทั้งเป็นเพื่อนร่วมห้องของรุ่นพี่คิริอินและยังเคยเป็นรองประธานสภานักเรียนที่สนับสนุนรุ่นพี่นางโมะมาโดยตลอดว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับ ซึ่งตัวคิริยามะก็บอกครับว่าคิริยามะเข้าใจดีที่คิริอินโมโหเพราะดูใส่ร้ายว่าเป็นคนขโมยของแต่รุ่นพี่คิริยามะคิดว่านางโมะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะว่าถ้านางโมะตั้งใจจะทำแบบนั้นจริงๆคงใช้วิธีที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ซึ่งรุ่นพี่คิริอินก็ยิ้มอ่อนๆแล้วก็ยกมือเท้าเอวแล้วบอกว่าไม่คิดบ้างหรอว่านายแค่ประเมินความสามารถนางโมะสูงไป ซึ่งรุ่นพี่คิริอินหมายถึงรุ่นพี่คิริยามะนะครับว่าแค่ประเมินนางุโมะสูงไป และที่คิริอินพูดแบบนี้ก็เพื่อยั่วโมโหคิริยามะนะครับ ซึ่งคิริยามะก็บอกว่าถ้าคิดถึงผลงานความสำเร็จที่นางุโมะทำไว้ในโรงเรียนนี้แล้วก็มันก็ชัดอยู่แล้วว่าฉันไม่ได้ประเมินในตัวเขาสูงเกินไป ซึ่งโฮริคิตะก็ถามนะครับว่าทำไมรุ่นพี่ยามานากะถึงพยายามก่อเรื่องแบบนี้ล่ะ เจ้าตัวโกรธรุ่นพี่คิริอินที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวและลงมือก่อเหตุอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมต้องโยนความผิดให้รุ่นพี่นางุโมะด้วย คิดยังไงในจุดนี้เหรอคะ โฮริคิตะพูด ซึ่งอันนี้น่าจะคิริยามะพูดครับว่าตัวฉันก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆยามานากะไม่น่าจะลงมือด้วยเจตนาตัวเอง ในบรรดานักเรียนปีสามยามานากะถือเป็นนักเรียนปลายแถว ยามานากะก็มีโอกาสสูงที่จะถูกชักใยได้ โดยมีแต้มเป็นเหยื่อล่อ ซึ่งโฮริคิตะก็คิดว่าถ้านั่นเป็นความจริง แสดงว่าพวกเราต้องเริ่มค้นหาคนร้ายที่แท้จริงสินะ ซึ่งคิริยามะก็บอกว่านั่นสิ แต่น่าจะหาตัวได้ยาก เพราะขนาดโดนคิริอินบังคับให้สารภาพ ยามานากะก็เอ่ยชื่อนางโมะทันที ซึ่งน่าจะมีการเตรียมตัวมาอย่างดี พอโฮริคิตะฟังอย่างนั้นก็หันไปถามคุชิดะที่กำลังฟังอยู่นะครับว่าคุชิดะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ซึ่งคุชิดะก็บอกนะครับว่าการสารภาพว่านางโมะเป็นคนสั่งมาสำหรับยามานากะมันไม่มีประโยชน์เลยถ้าจะทำแบบนั้น แต่เจ้าตัวกลับพูดแบบนั้น แสดงว่าตั้งใจจะปกป้องคนร้ายตัวจริงมากๆสินะ ซึ่งน่าจะโฮริคิตะพูดนะครับว่าถูกต้องแสดงว่ายามานากะกลัวคนร้ายตัวจริงมากกว่านางโมะที่ควรจะกลัวมากที่สุด เลยเอ่ยชื่อนางโมะแทนคนร้ายตัวจริง ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับถ้าเป็นคุชิดะนะครับบอกว่านั่นสิฉันไม่เข้าใจเลย แล้วก็นึกไม่ออกเลยว่าจะมีนักเรียนคนไหนน่ากลัวกว่านางโมะอีก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่เจ็ดเล่มที่เก้า part ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ part ที่สองมาเร็วๆนี้นะครับอาจจะเป็นวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ หรืออาจจะมี part สามอ่ะไม่ไม่น่ามี part สามนะเพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียวนะครับ part สองแล้วทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับที่ดูมาเกือบแปดนาทีเก้านาทีรู้สึกเข้าใจในเรื่องไหมครับจริงๆ part นี้มันไม่มีอะไรเลยครับในบทที่เจ็ด part ที่หนึ่งก็แค่ อ่ามีเรื่องการสอบแล้วก็สอบเสร็จก็โดนรองประธานเรียกไปคุยเรื่องรุ่นพี่คิริอินก็มีแค่นั้นเลยครับก็มันเป็นการลงรายละเอียดในเนื้อหาที่คุยกันมากกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครอยากอิน อินเนื้อเรื่องก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งผมก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ดูจนจบมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่อดทนรอนะครับคลิปผมมันนานมากๆนะครับสองสัปดาห์ก็คือจริงๆก็กะจะอัดไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับเอ่อระหว่างวันเรียนจันทร์ถึงศุกร์นะครับแต่ผมทำไม่ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งมากนะครับก็เลยทำได้แค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยเป็น <laughs> หนึ่งคลิปต่อสองสัปดาห์นะครับไม่รู้ทุกคนจะชอบกันหรือเปล่าครับกับคลิปที่มีรายละเอียดเยอะๆแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าใครคือคนร้ายตัวจริงนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมยังอ่านไม่ถึงนะครับ ทุกคนคิดว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับซึ่งคลิปนี้ผมก็น่าจะตัดจบไปเพียงเท่านี้นะครับน่าจะต้องไปพักผ่อนแล้วบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันบ๊ายบาย